อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูเจ้ารถเกี่ยว รุ่นใหม่ ของเมืองไทยครับ ตัวนี้รุ่นใหม่อย่างไรครับ เครื่องยนต์ใหม่ นะครับ ใช้เครื่องยนต์ Isuzu วี แปด เลยนะ เครื่องยนต์แปดสูบครับ หนึ่งเดียวในเมืองไทยครับผม เสี่ยบอล จัดให้เลยนะครับ คันนี้ เพิ่งคลอดมา ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับผมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ มองมองกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูครับผม สเปคของเขานะครับผมตัวนี้ โครงสร้างของเขาแทบจะเป็นเนื้อเลสทั้งคันเลยครับผมไล่มาตั้งแต่ อ่า ชุดปากเกลียวครับผมปากเกลียวนี่หน้ากว้างอยู่ สามเมตรนะครับผมเป็น ปากเลสเกลียวเลสนะครับผม ทุกอย่างนี่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวฮะ เนื้อเหล็กเขาในอย่างหนาครับผมสามศูนย์สี่อย่างดีเลยนะครับ เสี่ยบอล วัยรุ่นพันล้านนะครับผม รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ ชุดหน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะดุดันพอสมควรเหมือนกันนะ ดูจาก สายตาเราแล้วนี่โอ้โห บาดตาบาดใจวัยรุ่นเลยนะ นะครับ ผม อยู่ที่งาน อีสานแฟร์สุรินทร์นะครับผม ใครสามารถมาดูได้ครับผมนะ ระบบไฟจัดเต็มครับผมนะ ของเขา ก็ถือว่าออกแบบมาดีฮะ รูปทรงของเขาก็จะ ดุดันพอสมควรนะครับผมนะ สไตล์ของวัยรุ่นนะ ชื่อก็บอกแล้วครับผมวัยรุ่นพันล้านนะครับ พันล้าน เอา เดี๋ยวเรามาดูครับผมไล่มาตั้งแต่ช่วงล่างครับ เสี่ยบอลขึ้นช่วงล่างเองครับผมนะ ตัวนี้ช่วงล่างให้มาห้าสิบข้อครับผม ห้าสิบข้อล้อนำยี่สิบ นะครับล้อนำยี่สิบ ใบแท็กนี่เป็นใบตัดต่อครับผมแปดสิบเซนนะครับตัวนี้ ใช้ช่วงล่างสิบสองงานเกาหลีฮะสิบสอง เอช ที นะครับผมค่อนข้างที่จะสูงโปร่งพอสมควรนะลุยนาลมนาเลนได้สบายสบายเลยทุกคน สุดจัดเลยทีเดียวนะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเลสฮะ แข็งแรงมากครับผมนะ เนื้อเลดอย่างดีนะครับ ท่อตู้นวดข้าวนี่ขนาดตัวนี้ให้มาหกฟุตสี่ฮะ หกฟุตสี่นี่ก็ถือว่าไซส์มาตรฐานนะครับผมนะ อุ้มนี่อุ้มข้าวอยู่ประมาณ สองตันเจ็ดนะครับผมนะ อัดเต็มๆครับ เล่นลายค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมยิงเลเซอร์อย่างดี ลวดลายตัวหนังสือภาษาไทยครับ วัยรุ่นพันล้านนะ มีกระเช้าให้นั่งด้วยครับผมนะ บันไดเป็นเนื้อเลดนะบันได สวย มีลังเครื่องมือ มาให้นะครับผม ตัวนี้นะครับ พิเศษสุดๆครับผมเครื่องยนต์ อีซูซุ เครื่องยนต์ V แปด ใช้เครื่องยนต์แปดสูบครับผมนะ เป็นหนึ่งเดียวในเมืองไทยครับ ผ่านการจัดวาง ระบบได้อย่างลงตัวนะครับผม เป็นที่ แปลกตาของ ชมรมทีมงานรถเกี่ยวข้าวเมืองไทยครับ นี่คือ เสี่ยบอลวัยรุ่นพันล้านครับผมจัดวาง เครื่องยนต์ โดยทีมงาน ของทางเสี่ยบอล นะจัดเครื่องยนต์ตัวนี้มาเลยครับผมนะ หลายคนกังวลครับผมนะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นี่มัน แปดสูบนี่มันจะประหยัดน้ำมันหรือไม่อย่างไร นะครับผม ใช้ปั๊ม ของอีตันเบอร์ยี่สิบสามปั๊มเฟสนะครับผมนะกับช่วงล่างสิบสอง เอช ที เกาหลี มันจะ ลงตัวกันหรือไม่ กำลังมันจะ อัดได้เต็มที่หรือไม่อย่างไรนะครับ หลายคนก็ตั้งคำถาม หลายคนก็สงสัยนะครับ จากการสอบถามที่ผมสอบถามพี่บอล บอกว่าได้ทำการทดลอง นะทดลองระบบยังไม่ลงงานจริงครับ แต่ทดลองระบบดูแล้ว ใช้งานได้ดีนะครับ เครื่องยนต์นี่ถือว่าเป็นรอบที่ ต่ำ นะใช้อัตราเร่งเบานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะดูว่า มันเป็นเครื่อง ลักษณะแบบไหนครับผมตัวนี้แบ่งลูกสูบออก มานี่ข้างละสี่สูบนะครับ ข้างนอกสี่ข้างในสี่ อ่ะจัดวาง ถือว่ารกไหมไม่รกครับผมเกะกะไหมไม่เกะกะ ก็ถือว่าดูแลค่อนข้างง่ายครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับผมนะ เออ ส่วน ปั๊มอยู่ตรงไหนนะปั๊มเครื่องยนต์ วี แปด ครับ อยู่ตรงกลางครับผม นี่ครับ ปั๊มใหญ่ครับผมปั๊มเหมือนปั๊มเจไฟเลยนะ ปั๊มใหญ่หัวฉีดนี่ แปดตัวเรียงกันเลยครับทุกคน นะครับนี่คือปั๊มของเครื่องยนต์ วี แปด นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เก่าเก่าญี่ปุ่นนะเครื่องยนต์เก่าเชียงกง นะครับ น้ำหนักของเขาก็โอ้ <laughs> กิโลนี่ใครทราบคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เอาเดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างครับผม ว่าเขา จัดวางได้ สวยหรือเปล่า ดูแล้วไม่เทอะทะ ดูแล้ว ดูแล้วสวย ไม่ยื่นออกจาก ชุดเฟรมไม่ออกจากช่วงล่างตัวเดินเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็จัดวางได้อย่างลงตัวครับผมนะ รถเกี่ยวคันนี้ครับ แล้วก็การ ตกแต่งลวดลายเนี่ยก็ล้ำสมัยเหมือนกันนะ ก็ระดับ สติกเกอร์นี่โอ้โห อย่างสวยครับสติกเกอร์ของเขานะ สีสันนี่สวยงามครับผมนะ มีทั้งอักษรไทยอักษรญี่ปุ่นอังกฤษ มีหมดเลยลาย ต่างๆครับผมดูแล้วก็ทันสมัยดีนะครับ น้ำหนักก็ เห็นถามพี่บอลว่าหนักกว่า เจ โอ ประมาณสองร้อยโลนะ เอา น้ำหนักเท่าไหร่ก็ใครทราบคอมเมนต์กันได้ฮะผม นี่ครับเครื่องยนต์ แต่ดูแล้วเทอร์โบ มีไหมเอ่ย โอ้เทอร์โบอยู่ฝั่งนี้นะ เทอร์โบใหญ่ฮะเทอร์โบใหญ่ โครงเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ โครงใหญ่จัด เครื่องนี้มีปั๊มลมด้วยหรือเปล่านะน่าจะมีปั๊มลมนะครับ มีปั๊มลมชุด แท่นเครื่องนี่ก็ โอเคถือว่า ใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ แท่นเครื่อง ชุดอ่าเพลาท้ายเครื่องนี่ก็ใช้ ของเพลารุ่นใหม่นะสายพานสายพานคู่นะกี่เส้นนี่สองสี่หกแปด สิบสิบสองนะครับผม สิบสองสายพาน นะเป็นสายพานชุดฟันเฟืองนะ ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ นะ ชุดเพลา ชุดเพลาเนี่ยก็เป็นชุดแบบเพลาแบบใหม่ครับผมนะตัวนี้ โอ้จับ ประกบคู่เลยครับผมนะออกแบบมาได้อย่างดี ระบบระบาย ระบบพัดลมนะครับ สุดสวยสุดจัดนะครับผมนะ โอ้โห งานนี่ถือว่าโอเคครับผมนะใช้ได้ครับเนื้อเลส แล้วก็ตัวนี้ระบบใหม่ครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้นวดนะครับ ตู้นวดในพวกท่อคีรีบ ต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่ ไปเข้าตู้นะท่อคีรีบนี่อยู่ตรงชุดคัดแยกเลยฮะ จัดวางได้อยู่ติดกับ อ่าท่อปล่อยข้าวเลยนะเนี่ย คีรีบนะอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้ใกล้ๆซึ่งซึ่งหลายคันเนี่ยยังไม่มีฮะ ยังไม่มีแต่ว่า วางคนละตำแหน่งกันนะครับ แล้วก็ชุดเพลา เพลาลอยตัวนี้นี่ก็ ใช้สายพานคู่กันนะสองสี่หก แปด แปดนะครับผมแปด ปล่อยข้าวนี่ สามร้อยแปดสิบองศา ใช้ปั๊ม ปั่นตัวชุดเกลียว นะครับผม เออ ก็ เครื่องใหญ่จริงครับผมแต่ว่าหม้อน้ำหม้อออยต่างๆเนี่ย หม้อน้ำระบายความร้อนก็ใช้ขนาดไซส์ของเครื่อง เจ โอ ฮะ ของเครื่อง เจ โอ นะครับ แล้วก็ระบบ สับปากเกี่ยวก็ใช้ระบบ pneumatic แล้วฮะยิงลมนะครับผมยิงลม นะช่วงล่างของเขาก็โอเคนะครับ จัดวางได้อย่างลงตัวครับสูงอยู่พอสมควรนะครับผม ลุยนาน้ำท่วมได้สบายนะครับ ให้มาห้าสิบข้อนะตัวนี้นะครับผมนะห้าสิบข้อนะครับ ช่วงล่าง สิบสอง เอช ที เกาหลีฮะ ใช้คู่กับเจ้าเครื่องยนต์ Isuzu V แปด ตัวนี้นะครับผมนะ อันนี้เดินรอบคันนะรอบคัน ก็เนื้อ การเก็บงานครับผมงานเชื่อมนะครับ ก็เก็บงานได้ดีครับผมเก็บงานได้ดีอยู่นะ งานเชื่อมต่างๆครับผมใช้ได้นะครับ อ่ะเป็นเนื้อ งานเลส งานเลสก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ การเชื่อมที่ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ อ่ะระบบ ปั๊มคอปั๊มไรนี่ก็ปั๊มใหญ่นะ นะครับ อ่ะนี่ อันนี้ก็สเปคของเขานะครับผมตัวเดินตู้นวด นะ เป็นเซตของเขาเลยนะครับผมนะ สำนักงานก็อยู่ที่ บ้านเลขที่เก้าทับสิบสี่หมู่แปดครับผมตำบลหลักชัย อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะครับ ทีมงานวัยรุ่นพันล้านนะจัดเต็มนะครับ พวกคอพวกชุดคอนี่เป็นชุดคอสปริงนะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ เลสค่อนข้างหนาครับผม เลสทั้งบนทั้งล่างครับผม ไล่ไปเลยนะครับ ระบบ ต่างๆเนี่ยก็ โอเคครับผมนะ ก็ชอบสูตรไหนสเปคแบบไหนก็สามารถ ไปเลือกดูได้ครับผมรถเกี่ยวทุกค่ายดีทุกคันนะครับ แล้วแต่ทุกคนชอบนะครับผมนะ ทีมงานวัยรุ่นพันล้านนี่จัดให้ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ พี่น้องชาวอีสานใต้ครับผมได้มาชมสเปคของเขานะครับ อ่ะ ฝากกันไว้ด้วยครับผมสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ อ่า V แปด ตัวใหม่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผมนะ เอาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ใครอยากจะ สนใจครับผมคันนี้เครื่องยนต์ V แปด ตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะ ก็ติดตามชมครับผมตอนต่อไปครับ ว่าใครจะเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้ฮะ แล้วก็ ลงงานจริงแล้วจะ แรงขนาดไหนนะครับผมติดตามชมนะครับสเปคตัวนี้นะครับผม เอาส่วนใครจะซื้อในงานครับผมนะ จากราคาสองล้านสองลดเหลือสองล้านหนึ่งแสนครับผม เครื่องยนต์ V แปด นะครับ เรียกว่า ราคานี่ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ ไม่แรงนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นครับผม เป็นช่วงทดลองเครื่องด้วยครับผมราคาก็ยังไม่แรง แต่ถ้าเครื่องนี้ได้ทำการ ออกงานเมื่อไหร่ ใช้งานได้ดีนี่ไม่แน่ครับ ราคาต่อไปอาจจะ เอ่อแรง คนอาจจะหันมาเล่นกันเยอะนะผมนะอันนี้ก็ ต้องติดตามชม นะตอนต่อไปนะครับสำหรับเจ้า รถเกี่ยวเครื่องยนต์แปดสูบ นะครับ บริหารจัดการโดยเสี่ยบอลนะครับผมวัยรุ่นพันล้านนะครับ อยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดอยุธยาครับผมนะ ใครสนใจติดต่อผ่านเสี่ยนุ้ยได้ครับผมนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับเจ้าเครื่องยนต์ รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ นะเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่รุ่นใหม่ละเป็นเครื่องยนต์ ตัวเก่าแหละแต่เป็นรุ่นใหม่ในการจัดวางกับรถเกี่ยวข้าวนะครับผมนะ ใช้ถึงแปดสูบด้วยกันนะครับ อ่ะเอา ยังไงก็ฝากฝากกันด้วยครับผมนะ บายนะครับ